เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มา พบกันต่อเนื่อง <laughs> ยาวนาน ไปอีกสัก 2-3 ปี ที่จะไลฟ์อย่างนี้นะ ที่จะไลฟ์อย่างนี้ก็ จะลองไลฟ์ไปดูสัก 2-3 ปี เสียดายที่ยังไลฟ์สดไม่ได้ถ้าไลฟ์สดได้ก็จะใช้เวลาได้มากกว่านี้หน่อย ตอนนี้ยังไลฟ์สดไม่ได้ ก็ใช้เวลาแค่ 5 นาที 6 นาที ถ้าเกินไปก็ 7 นาที <laughs> ทาง YouTube เขาก็ อนุญาตได้ 7 นาทีแล้วมั้ง <laughs> เพราะ 7 นาทีก็ยังไม่ตัด คลิปแรกอะ ลองพูดเลย เราก็ไม่เข้าใจขั้นตอนของเขา พูด 30 นาทีเลย เอานาฬิกาไปตั้งไว้เลย ดูนาฬิกาด้วย 30 นาทีพอ โอ้โห ปรากฏว่าตัดเป็นช็อต เป็นช็อต เป็นช็อต ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่ว่าเขาตัดไว้ให้ตอนที่หัวคลิปที่ว่าเปิดตัว <laughs> เขาตัดของเขาเอง อาตมาไม่รู้เรื่องเลยนะ ทำไม่เป็น เขาเก่ง นะ เทคโนโลยีของ YouTube ของ Google นี่เขาเก่งมาก <laughs> เนี่ยที่เห็นภาพแต่ละวันแต่ละวันที่ออกไปเนี่ยอาตมาไม่ได้เลือกนะ ว่าจะเอาภาพไหนตรงไหนยังไง เอาช่วงไหน เขาตัดให้เอง เขาตั้งให้เอง <laughs> อาตมาไม่ได้เลือกเลย เขาเลือกเอง ก็ดี <laughs> เรายังทำไม่เป็น คราวนี้ก็ มาคุยกันถึงเรื่อง เชื้อเรื่องรับขันเรื่องเรียนวิชากันต่อ ก็คุยกันไป เยอะพอสมควรแล้วนะ น่าจะพอเข้าใจ แล้วคราวนี้วิธีแก้ล่ะ วิธีแก้แก้อย่างไร ถ้าเป็นเชื้อบรรพบุรุษของเราเนี่ย ไม่มีปัญหา เชื้อบรรพบุรุษของเราจริงๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลย มันทำบุญรักษาศีลถวายสังฆทานถวายผ้าไตรบ่อยๆ เมื่อเขาได้บุญได้อะไรอิ่มเต็มที่แล้วสมควรที่จะไปเขาก็ละจากเราไปเองนั่นแหละ นะไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าเขาก็ไม่อยากอยู่หรอก อยู่แล้วโอ้โหมีความสุขที่ไหนล่ะ นะ ไม่ได้มีความสุขอะไรเลย บุญก็ไม่เคยได้ ลูกหลานก็ไม่เคยทำให้อย่างเงี้ยนะ อยู่กับมันไป แลนแค้นอดอยากอยู่เงี้ย แต่ถ้ามันทำบุญถวายสังฆทานถวายผ้าไตร สัก 2-3 ครั้งนี่ก็น่าจะเต็มแล้ว ไม่ต้องไปหน่วงไปเหนี่ยว รั้งเขาไว้ เขาจะไปก็ไป เราจะได้ใช้ชีวิตของเรา ดำเนินชีวิตของเราได้ตามปกติ ชีวิตประจำวัน หลายคนก็บอกว่า เอ้า ทุกวันนี้ก็ใช้ตามปกติอยู่นะ <laughs> เอ้า ก็ใช่ มันเป็นเชื้อธรรมดา เชื้อบรรพบุรุษของเราเนี่ย จะแกล้ง จะอะไรเราไม่ค่อยได้ แต่ว่า ความรุ่งเรือง ความเจริญเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมี เห็นไหมคนจีนเขาไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้า คนจีนเขาทำไมถึงรวยรวยรวยกันจังเลยล่ะ แต่ทำไมคนไทยไม่รวยอ่ะ เพราะ โอ้ย สงกรานต์ทีนี่ถึง วันแจงรวมญาติหรือ อะไรก็แล้วแต่ ถึงปีใหม่ไทยเนี่ย ก็น่าจะ ทำบุญอุทิศไปให้ เป็นส่วนรวมทำรวมกับเขาก็ได้ หรือจะไปพิจารณาที่อัฐิธาตุของท่านที่บรรจุไว้ ในวัดนั่นก็ได้ ทำให้บ้างนะ เมื่อท่านได้รับบุญรับกุศลแล้วท่านก็ทำไม ท่านก็อวยพรให้เรา เอ้ยลูกหลานเอ้ยทำดี นะ ขอให้ มีความสุขความเจริญนะลูก ยังนึกถึงพระคุณเราอยู่ เขาก็ให้พร เขาก็เสกสรร ให้เราพบแต่สิ่งดีๆจนได้แหละ สำคัญมากสิคนไทยเนี่ย เมาทุกเทศกาลนะ ยันวันเกิดก็เมา <laughs> ขอให้เขามีวันอะไรมาเหอะ พี่ไทยพระเมา ได้ตลอดกับเขาอะนะ ไม่รู้ว่าวันของใครเป็นวันของใครก็เมา ไม่ใช่วันเกิดก็อยากจะเกิด กิน <laughs> นะ ก็กินกันตลอด เพราะฉะนั้นอย่าไปเลือกวันมันเลย อย่าไปเลือกปีใหม่สงกรานต์อะไรเลย กินมันไปเถอะ <laughs> หลับหูหลับตากินกันเข้าไปอย่างเงี้ยนะ นี่ก็คือคนชอบอ่ะเนาะ ทำไงได้อะ แต่ก็อย่าลืม นะ ผู้มีพระคุณ ผู้บรรพบุรุษของเรา จะได้มีความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองเหมือนเขาบ้างนะ ส่วนที่แก้ยากก็คือที่ไปรับมาไปเรียนวิชามานี่แหละแก้ยาก ต้อง ทำถูกวิธีต้อง สามารถกำจัดวิชาของเขาได้อันนี้ใช้วิจารณญาณฟังด้วยในการชมด้วยนะ 6 นาทีไปอีกแล้วนะเอาก็คงจะ พอเท่านี้ก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันต่อ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพร